สรุปว่าได้เดินทางนะคะกลับบ้านนึกว่าไปบ้านไปต่อหาทางไปจนได้สวัสดีค่ะยาดา
Hela.
เดินทางปลอดภัยบุญรักษาเทวดาคุ้มครองลูกไปถึงก็ส่งข่าวด้วย
Kom je terug naar huis, Jada?
ไม่เสียงหายอ่ะ เออเสียงมันหาย
Jonai, wat is dat allemaal, een vliegtuig? Jee.
ปวดหัว เยอะเดินทางปลอดภัยดูแลกันเด้อ เนี่ยโอเค love you ดาดา อย่าดื้อนะลูกดูแลตัวเองนะ
Jada, mijn cadeautje niet vergeten, hè? Hoe wat? Een cadeautje hè voor mij. En nog iets, hè?
จุ๊บจุ๊บน้องนายเลยดิ
Hallo.
โอ้ยตื่นเต้น
Yeah. Hallo.
เออ โอเคลูกเดินทางปลอดภัย ส่งวิดีโอสวยๆหลานมาให้ด้วย บ๊ายบายดูแลกันนะไหมอ่ะ
Gelukkig nu, ja. Ja. <laughs> Maar ik zit toch niet daar, hè?
อยู่ไหนเนี่ยตอนนี้ แล้วสนามบินไหนเนี่ย ไม่เสียงค่อยจัง ไป เนี่ยบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยลูก love you